แม่บัวโทษแต่แม่บัวอยู่ไส
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะมื้อนี้แอดได้มา ชมบั้งไฟพญานาคนะคะ ที่อำเภอรัตนวาปีนะคะ
โอ้ยเห็นอยู่ข้างหลังโอ้ยว่าใจ
มา
มาใช่แม่มาใช่แม่มานั่งใช่ไหม
มาคุมา เบิ่งบั้งไฟนะคะว่าที่ ขึ้นจักบั้งนะคะล่อลุ่นนะคะลุ่นโชคลุ่น หวยลุ่นตัวเลขนำนะคะเด้อ กับเปิ้นในภาพพ่อแม่พี่น้องเฮามาที่อำเภอรัตนวาปีนะคะ มาชมบั้งไฟพญานาคนะคะเด้อ ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะขึ้นบ่ให้เฮาเห็นบ่มื้อนี้
เรือมานี่มันเห็น
อืม วันนี้อาจารย์เพิ่นกับพามาพี่นะคะ มาไกลค่ะอำเภอรัตนวาปีเพื่อมาชมบั้งไฟพญานาคนะคะ รุ่นตัวเลขไปนำค่ะ ว่าจะขึ้นจักบั้งนะคะ
ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกัน นะคะรับชมไปพร้อมกันเลยค่ะว่า หลายบ่
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องเนาะค่ะเนาะ
หลายโพดปีกายบ่หลาย
เอาไปนั่งยังไง นั่งทำไม บอลนั่งกว้างอยู่
อ้าวของเอ๋ยคือชัดแท้ของน้องคือว่าชัด ไปไหน
หอดฝั่งลาว
ของน้องทำไมไม่ชัดเลย
ของน้ำอีเนี่ยไปเนี่ย อันนี้ก็ต้องแยกกันนี่ ใส่รองเท้านี่
เหมือนเหมือนเสียค่ะคอยเห็นบั้งไฟชัดเนาะ จังไดสิตั้งอยู่บัดนี้เอ้า
บ่ตั้งแล้ว
คนสิว่ากิ่งตกอัน คนสิว่ากิ่งตกอัน น้ำโขงติ เราชมไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ รออีกสักครู่อีกไม่นานค่ะ
ล่างแล้ว ล่างหูไฟอยู่
ค่ะรอ รับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ล่างบ่ดีเอาหูไฟ
เอาบ่เอาเอาเอากระโปงว่าแม่
พระเจ้าอยู่แบบนี้ตลอดเนาะ ฮะ ไหน เทศมันก็ว่าเห็นอีหยังหันได้ดี
เป็นน้ำไม่เป็นน้
น้ำไหลไปติบ่แม่นแม่นละบ่นี่ นี่ เป็นนั่นอยู่ดิ เออเป็นตรงขาวๆเนาะ
ำเบิ่แล้ว
อีหลีเด้อลีนะ เป็นร่องเนาะ
โอ้กันว่านี่นี่ ก็ไปปาก บ้าน หางปาก หางปากมากกว่าเห็นหาง
รอ เขามาแล้วก็อย่าเพิ่งออกไปไสเด้อค่ะรอชมบั้งไฟพญานาคไปพร้อมกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เขามาดูสามพันคนเลย
เขาเขา
เจ้าย่างที่นอน อย่างที่ย่างนะ ที่เนี่ยย่าง
ทุกปีคนหลายบ่ลี่ บ่ แต่ตรงที่ว่าหม้องจอดรถได้หลายตรงตลาดนั้นที่เฮาผ่านมานั่นเขาเจ้าก็มีจุดหนึ่งบ่ตรงนั้น
หลายหมอง หลาย
ก็มานั่งมัน กอยอหั่นเนาะ
ต้อง
บ่เป็นหยังต่างมาไปบ่เป็นหยัง ต่างมาไปบ่ เขา ไล่ตัวมา เขาไล่ตัว ต่าง
โอ้ บี เอ็ม Studio แม่มาอันนี้แม่ลาเบิ่งบั้งไฟพญานาค ก็สิให้แต่แม่เว้าแม่ก็ค่อยเว้าตอนพญานาคนั่นตัว ออยไงอ้ายมันบอกว่าว้าวว้าวอาจารย์
มื้อนี้มาชมบั้งไฟพญานาคเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งออกไปเด้อค่ะ
บรรยากาศ รอบแม่น้ำโขงก่อนนะคะ จักหน่อยรออีกจักครู่เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วค่ะ คือสิหมุนเนาะสมมุติถ้าขึ้นเรือขึ้นหยังไปเอาเขาเจ้าหาปลาจังซั่นเบิ่งเบิ่งเป็นเพียนเบิ่งอยู่ อันนู้นก็ไฟ
คนก็เว้าอีสานคือกันแต่ว่าไปอยู่ฝั่ง
โอ้อันนั้นฝั่งลาวเด้ออยมันถามว่าลูกพี่ผมอยู่ไสนี่ล่ะลูกพี่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะบุญพาโชคก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
บ่ใส่อั่นเครื่องนี้บ่หึ
ฮะไปไหนเอลี่มืดติ
มืดตึ๊ดเต๋อ
ไฟหันเป็น
โอ้ยคือชัดแท้วะข้างนอกคือมืดตึ๊ดเต๋อ
มืดบ่อ่ะเธอก็ส่องยกขึ้นเป็นหยัง
อืม ส่องยกขึ้นมันก็มืดตึ๊ดเต๋อนี่เห็นไหม
นั่งเดี๋ยว บ่
เห็น
มันใหญ่คือแจ้งเลย
มันเลยคือแจ้งสันดิ
เปิดอันนั้นให้มันสุดไปล่ะ
สุดแล้ว
แค่เขาจุดธูปบ่น่ะทั้งนั้นสุดแล้วบ่
นั่งนี่ เนี่ยเฮ้ย
อืม นั่น ก็จุดธูปแล้ว น่ะเขาเจ้าจุดอันนี้ขึ้นรอแล้ว รออีกสักครู่ค่ะ
ต้องเปิดแฟลชติมันจักแจ้ง
เออ ของแกไม่ได้เปิดนะ
โอ้ เดี๋ยวเขาสิบนาทีวะเบิด
โอ้ยไม่ชัดเลย
มันก็เป็นแสงใจบุญน้องใจบุญ ใจบุญครับ แม่อยู่นี่
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
อ้าว
เห็นน้ำความแปมมาเห็น
แสดงว่าไอรีดำกว่าไอ้
หนาลิ้นไปไหน
<laughs>
อ้าวเฮีย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป
หนามา
รอจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อีกจักหน่อยแล้วก็เด็ก ดูแล้วเนาะค่ะบั้งไฟพญานาค แอดก็มาเป็นครั้งแรกคือกันล่ะค่ะแอดก็มาเป็นครั้งแรกคือกันค่ะ แอดก็มาเป็นครั้งแรกค่ะ
ว่าเหลือคนไงวะ
เอาได้แม่ด้วยบัด
เดี๋ยว
ได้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  เจ้าจุดโล
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใจบุญรับใจ
หืม
เพื่อให้หนาดีๆด้วย
ตากหมวกแล้ว ตากหมวกแล้ว
ก็เปิดแฟ้มก็ไปเห็นว่าตอนนั้นมัน
เห็นลองไทย
มารัตน
เปิดโหมดกลางคืนนะบ่
วาปีค่ะ คนก็
เปิดโหมด
อยู่ใส่ดำปื้อ
หลายอยู่ค่ะ
บ่ว่าจะเที่ยงคืน
ก็หลายพอสมควรค่ะ
ตีสามก็เปิด
บ่เปิดเปิดโหมดกลางคืนมันเที่ยงบ่
นะบ่ว่าจะตั้งแต่กลางคืนเปิดฮอดหมดตีสาม
ที่ ที่ นะแอบ
เนาะ
ก็สิลองใส่เครื่องนี้
มันก็จะบังแสง
เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าเช้า
มันสิชัดบ่เครื่องนี้
เนาะใช่ให้ไม่บัวบันนี้
เด้งด้วยบัตร
เอาแสงมาให้เพิ่น หันหน้ามา
ใจบุ ญ
นี่จะใช่ให้สามคน
อืม
หนึ่งสองสาม
คนก็บ่หลายดอกค่ะ
หนึ่งสองสาม
ปานใดดอกค่ะก็พอดี
ไปหม่องคนบ่หลายค่ะ
ค่ะ กับลูกชายค่ะ น้องเบนที อันนี้จะพิมพ์พารวยค่ะ
ค่ะ โอ้ยแจ้งจังเลยสวัสดีค่ะ
แล้ว
ของนี่มืดตื้อตื้อ
ค่ะมืดเนาะค่ะ
ศูนย์
คนก็มืดพร้อม คนก็มืดพร้อม
จ้ายัง นั่นทางขึ้นทางลง แล้วก็ขึ้นนี่ ทางข้ามเป็น
ลง
ไปบ้างผู้ใดไปซื้อหยังบ่
ไปนั่งอยู่นาดำโพดจัง โอ้ยก็ลูกพี่แล้วก็ยายลี่หันละ
ผู้ใด
แม่นภาพไป
ที่จะตีว่า
อ้าว
ไป
นั่งเอาเงินให้น้อง เออ น้องไปซื้อลูกชิ้น
กินลูกขนมแม่มา อันมาอันข้างแต่ว่ากับแม่มากิน
ดูสิกินหยัง เดี๋ยวเราเอาเงินก็ไม่ปลา หนูจะอยากซื้ออีกหยัง
ที่บอก
อยากอยู่อ่ะ อ่ะเป็นฉันไปซื้อหยังซื้อลูกชิ้น ไปซื้อลูกชิ้นก็ไม่ดี ไป
เอาเอาละ
ไป
เริ่มมืดแล้วบัด
เริ่มสิมืดแล้วเริ่มสินั่นแล้วป้า
ไม่มีกันนอน ไม่มีกันนอนเอาไป
น้องเพียนจะกินมาลูกชิ้นแล้วสิยังไปซื้อเอาลูก
กันนอน เอาไป กันนอน เป็นเรื่องกันนอน
รถ
ใจบุญ
มานี่ก็สินอนลงนี่ก็สิหลับนี่บัด
นี่นี่นี่ นี่นั่นขึ้นเลยเดี๋ยวบังไฟหน่อยขึ้นก้อนนี่ เอา นี่ นั่นหุ่นทั้งนั้นตุ่มตุ่มแล้วไม่ทั้งนี้กัน
เอาเสียงทางหนุ่มขึ้นแล้วบ่ ทางลาวบ่
นี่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  ขึ้นกันนี่
ต้องสะพานอยู่ทางไหนเอ่ยสะพานอยู่ฝั่งทางไหน
บ่โอ้ยเคยดูไปอยู่
โอ้หิวน้ำบ่เหรอ
เจ้า
หิวน้ำบ่
สะพานสะพานใหญ่อยู่ทางไหนสะพานฝั่ง
นี่ โอ้
ถ้าไปใส่กระบอกไห้เนาะใจบุญ มวยคนดูจักพันคนเหรอ
คนดูหนึ่งแสนคน
ว้าวหนึ่งแสนหรอบ่ป้า
โอ้ เอามึงดูสันไทยมึงดู
ด
ไปนำด้วยติ
ดูครับ
น้ำ
หนึ่งล้านห้าแสนคนดู
มามา นี่เร็ว
เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ไป
นี่เร็ว
ชมไปพร้อมๆกันนะค่ะพญานาคบั้งไฟพญานาคค่ะแอดก็
นี่เร็ว มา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 อายาอายา
มาเป็นครั้งแรกคือกันค่ะ แอดก็ได้มา
มาอมมาอม มาอมครับมาอม
น้องใจบุญคร
แยกกันั
บ น้องใจบุญทุกท่านค่ะ
นั่นแม่เอาเพชรเข้ามานั่นทำไม
เอฟ ซีท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องทองพารวยเนาะค่ะ
เอานะ เอานั่นนะไม่เอาเอาเพชรเขาออกมา อันนั่นแม่
เป็นแทงเลยที่
จ้าเอ
อืม
บ่ได้
นี่
ผู้ใด
มานำ
ล่ะใครมาอธิษฐานใส่นี่ล่ะเอาเอาเพชรมาออกมา
โอ้ยลืมบ่ได้มานำอยู่รถ
เอา นี่ อืม เอานั่งนั่งนั่งปล่อยนั่ง
มาแล้วมา ไหนมาหนูนั่งตักกับอีแม่นี่ไหม
นั่ง นั่ง
มื้อนั้นมื้อนั้นลอยน้ำไปจังซี่ล่ะเตี้ย
ตาเ
ฮะ
มันวนคือจังนก
อ
คือแหลวตรง
โคมกันนะ
อ่า
โคมมาปล่อยโคม
แต่ว่าเป็นสีนวลบ่เป็นแดงจังซี่
อืม อยู่ไสล่ะ
มื้อน้ำมาตั้งแต่วัด มาเนี่ยวัด
บอก
ฮอดสวนไว้
นั่งมา